ฮัลโหล สวัสดีทุกคน วันนี้เราจะมา haul สินค้าจาก SHEIN และนี่ก็คือสินค้าทั้งหมดที่เราสั่งมา คือแบบถุงใหญ่มากแล้วก็หนักมาก เดี๋ยวเราจะมาแกะให้ดูไปพร้อมๆกันเลยนะว่าเราสั่งมาทั้งหมดมีอะไรบ้าง แต่ละชิ้นเป็นยังไงราคาเท่าไหร่ เดี๋ยวเราจะบอกทุกอย่างเลยนะ ก็คิดว่าน่าจะมีทั้งหมดเกือบ 30 ชิ้นได้มั้ง เราไม่แน่ใจเราจำไม่ได้ คือแบบเราสั่งมาเยอะมากๆจริงๆ ทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็มูลค่ารวมน่าจะเกือบ 20,000 เยนได้ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าว่ามันคุ้มค่ากับเงินที่เราเสียไปหรือเปล่านะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลย และนี่ก็คือของข้างในของเรานี่คือเยอะมากๆเลยนะ แล้วก็พูดได้เลยว่าสำหรับการแพ็คของของเขาเนี่ยคือดีมาก อย่างเสื้อผ้าเนี่ยก็คือเขาจะแพ็คใส่เป็นถุงซิปล็อกให้แบบนี้เลยนะ ในแต่ละตัวแต่ละตัวก็คือแยกกันไปเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่เสื้อผ้าโทนสีขาวดำกันก่อนเลยนะ ถือว่าเป็นเสื้อที่แบบเราเนี่ยชอบมากๆ เพราะว่าเรารู้สึกว่ามันใส่ง่ายแล้วก็เข้าได้กับทุกชุดทุกโอกาส
ก็ค่อนข้างสั่งมาเยอะพอสมควรเลยสำหรับสีขาวและสีดำแต่รอบนี้เหมือนกับว่าการสั่งสีดำมาจะเยอะมากๆ น่าจะมีทั้งหมด 5 ตัวเลยอะทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลย
ตัวแรกก็จะเป็นนี่เลย เป็นสีดำแล้วก็มี detail ลูกเล่นเป็นลายดอก ซึ่งตัวเนี้ยถ้าเราใส่กับข้างในเนี่ยเป็นอาจจะเป็นเกาะอกสีดำหรือว่าสายเดี่ยวสีดำข้างในแล้วก็ใส่กับกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ว่ามันก็โอเคแล้วแล้วก็ดูดีด้วยนะ ก็เลยสั่งมา น่ารักมาก ตัวต่อมาก็คือนี่เลยเป็นเสื้อสีดำแขนสั้น เพราะว่าเราเห็นมันลดอยู่ 40% เราก็เลยจัดมาเลยสำหรับตัวนี้ คือตอนแรกเห็นก็ยังรู้สึกว่า เอ๊ะมันจะดูเรียบไปหรือเปล่า แต่พอเราดูดีๆแล้วว่าตรงตัวผ้าเนื้อผ้าเนี่ย จะเป็นลายเล็กๆนะ เนี่ยไม่รู้ว่าในกล้องจะเห็นไหมจะเป็นแบบเนี้ย ซึ่งมันไม่ใช่เป็นผ้าแบบสีดำล้วนเลยอะเราก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยมันก็โอเคนะ แล้วก็ราคาเนี่ยก็น่ารักมากๆด้วยเพราะว่าลดอีกอย่างเงี้ย ก็เลยจัดมาเพราะเผื่อใส่ไปทำงานได้ด้วยนะสำหรับตัวนี้ ตัวต่อไปก็คือนี่เลย เป็นเสื้อสีดำแขนยาวที่มีความน่ารักตรงแขนอย่างเงี้ย แล้วก็มี เชือกไว้สำหรับผูกโบตรงเอวได้ด้วย น่ารักอ่ะ ตัวต่อไปนะนี่ก็คือจะมีความแบบเซ็กซี่เล็กๆเป็นสีดำแล้วก็มีความ see-through บริเวณช่วงบนก็คือตรงบริเวณหัวไหล่เล็กน้อยอย่างนี้ และตัวสุดท้ายสำหรับสีดำก็คือนี่ ตัวนี้นะก็จะมีความน่ารักตรงบริเวณแขนก็คือตรงแขนเนี่ยก็จะเป็น see-through แล้วก็จะมีการปักมุกรอบๆเลยบริเวณที่แขนทั้งสองข้าง มีความน่ารักต่อไปเราไปโทนสีขาวกันบ้างนะสีขาวก็มีอยู่3ตัวตัวแรกก็คือนี่ดูเป็นแบบสีขาวธรรมดาธรรมดาแขนยาวงี้แต่พอเรามาดูใกล้ๆนะเราจะเห็นว่ามันไม่ใช่เป็นผ้าสีขาวธรรมดาเลยมันจะมี detail แล้วก็มีลูกเล่นโดยการแบบเหมือนเราไม่รู้ว่ามันคืออะไรทุกคนแต่คือมันจะทำแบบดูเป็นขลุยๆเป็นขนๆโผล่ขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วสำหรับผ้าเนี่ยก็คือเป็นผ้าบางๆทำให้รู้สึกว่ามันน่าจะใส่สบายสำหรับในช่วงฤดูร้อนและตัวที่2สำหรับสีขาวก็คือตัวนี้ก็จะดูแบบมีความเซ็กซี่เล็กๆก็คือจะโชว์บริเวณแขนข้างนึงเรารู้สึกว่าการที่ใส่เสื้อสีขาวแล้วก็ดูเรียบๆเหมือนไม่มีอะไรแต่ว่ามันก็ดูมีอะไรอะ <laughs> บอกไม่ถูกมันดูมีอะไรแค่ใส่กับกางเกงยีนอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบดูดีแล้วอย่างเงี้ยก็เลยจัดมาสำหรับตัวนี้ตัวสุดท้ายสำหรับสีขาวนะตัวนี้ก็ไม่ได้ถือว่าเป็นขาวแบบขาวอะไรมากมายไม่ได้ขาวล้วนด้วยออกจะออกสีโทนครีมครีมซะด้วยซ้ำตัวนี้ก็คือจะเป็นเสื้อแบบนี้เลยแล้วก็จะมีลายดอกเป็นสีดำนะจริงๆมันออกโทนสีครีมด้วยซ้ำนะตัวนี้ไม่ได้เป็นสีขาวล้วนแล้วก็ผ้าเนี่ยก็คือจะเป็นผ้าบางๆเราคิดว่าน่าจะต้องใส่เกาะอกข้างในอีกชั้นหนึ่งแต่ว่าก็ดูน่าจะใส่สบายนะสำหรับตัวนี้มีความน่ารักอะ ต่อมามาโทนเสื้อผ้าสีสันกันบ้างนะซึ่งมีทั้งหมดอยู่2ตัวด้วยกัน <laughs> ก็คือตัวนี้เลยนี่เป็นน้องเลมอนสีเหลืองเขียวตัวนี้มีความน่ารักมากคือพอเห็นปุ๊บแล้วรู้สึกว่าฉันต้องจัดแล้วเราก็จัดมานะแล้วก็แบบไม่ผิดหวังอะพอได้มาเราก็รู้สึกว่ามันเหมือนกับที่เราคิดไว้เลยแล้วก็ตรงแขนเนี่ยก็จะเป็นแขนดูพองๆอีกนิดนึงเหมือนแขนตุ๊กตาอย่างเงี้ยตัวนี้ก็คือมีความน่ารักแล้วก็รู้สึกว่าชอบมากไม่ผิดหวังจริงๆในการจัดมา ตัวต่อมาก็คือนี่เลยเป็นเสื้อสีเขียวปนเหลืองเล็กน้อยนะมีความหวานมากสีนี้แล้วก็มีลูกเล่นตรงที่แขนเรารู้สึกว่าแขนมันก็น่ารักดีนะเนี่ยเป็นแขนจ้ำแบบนี้แล้วก็บริเวณอีกจุดหนึ่งที่เราชอบก็คือตรงเอวก็คือจะมีเชือกเนี้ยสามารถผูกมัดเป็นโบได้ด้วยน่ารักต่อมาเรามากันในหมวดชุดเดรสกันบ้างชุดเดรสเราสั่งมาทั้งหมด2ชุดด้วยกันก็คือตัวแรกเลยก็จะเป็นชุดเดรสสี ม่วงชมพูเป็นลายดอกแบบนี้นะนี่อันนี้ก็คือจะเป็นเดรสยาวแต่ก็จะมีความเซ็กซี่เล็กน้อยตรงที่เราชอบเนี่ยเลยก็คือมันจะแหวกตรงปลายอะตรงกระโปรงของเราอะคือแหวกขึ้นมาค่อนข้างสูงเลยอะเรารู้สึกว่ามันเป็นเดรสยาวที่ไม่ได้ดูเรียบร้อยจนเกินไปมันก็ไม่ได้โป๊จนเกินไปมีความเซ็กซี่เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยชุดเดรสตัวที่2ก็คือตัวนี้เลยมีความน่ารักมากเป็นสีขาวดำตามสไตล์เราเลยนะก็คือจะชอบโทนสีขาวดำอยู่แล้วแล้วก็มาเห็นถึงความน่ารักตรงบริเวณแขนตัวนี้ก็จะมีความยาวน่าจะอยู่ประมาณ เลยหัวเข่าเรามานิดนึงน่าจะนะเรายังไม่ได้ลองวัดกับความสูงของเราเลยแล้วก็ตัวเนี้ยที่เราชอบเลยอ่ะมันจะมีความแบบเซ็กซี่อีกแล้วเซ็กซี่เล็กๆก็คือเว้าหลังเลยจ้านี่เปิดโชว์หลังกันไปเลยซึ่งตัวเนี้ยซื้อมาก็คือยังไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใส่เมื่อไหร่เนาะถ้าจะได้ใส่ก็คงอาจจะต้องแบบใส่ไปแบบ feel ไปทะเลอะไรอย่างเงี้ยแต่คือก็ไม่รู้นะว่าจะได้ไปหรือไม่ได้ไปหรือยังไงแต่แค่เห็นว่ามันน่ารักดีก็เลยจัดมานะ ต่อมาก็จะเป็นโซนของท่อนล่างกันบ้างซึ่งท่อนล่างเนี่ยก็จะมีทั้งกระโปรงแล้วก็กางเกงเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กระโปรงกันก่อนเลยละกันตัวแรกก็คือนี่เลยเป็นกระโปรงยาวน่าจะประมาณ5ส่วนหรือเปล่าไม่แน่ใจ แล้วก็เป็นสีขาวดำเป็นลายดอกนี่เดี๋ยวเราให้ดูใกล้ๆนะ
สำหรับตัวนี้คือถ้าเป็นกระโปรงยาวปกติเราก็ไม่ใส่อยู่แล้วใช่ไหมแต่ว่ามันมีลูกเล่นเล็กๆก็คือ มีแหวกนั่นเองนี่ทุกคนก็จะเห็นนะว่ามันมีแหวกอย่างนี้
แหวกขึ้นมาสูงมากๆก็คือจะดูแบบเฮ้ยมีความเซ็กซี่เล็กๆอีกแล้วแล้วก็ มันดูไม่ได้แบบเป็นกระโปรงยาวแล้วดูเรียบร้อยจนเกินไปซึ่งถ้าแบบเรียบร้อยจนเกินไปอย่างเงี้ยมันก็ไม่ใช่สไตล์ของเรามันก็ต้องดูแบบมีอะไรเล็กๆน้อยๆแต่ก็ไม่ได้โชว์ว่าบิวขนาดนั้นนะ <laughs> ต่อมาตัวที่2ก็คือเป็นกางเกงยีนนี่อันเนี้ยตัวเนี้ยรู้สึกว่า ไม่เหมือนกับที่คิดไว้อะ
แล้วก็ไม่รู้จะใส่ได้หรือเปล่าเพราะยังไม่ได้ลองเดี๋ยวเราต้องไปลองดูก่อนแล้วก็มีความแบบขาดๆเนาะก็คือตรงนี้ตรงบริเวณหัวเข่าแล้วก็ตรงข้างบนนี้นิดหน่อยเนี่ยผ้าก็ไม่ได้ยืดด้วยนะซึ่งจริงๆแล้วเราเป็นคนชอบใส่กางเกงยีนที่เป็นผ้ายืด
ก็ไม่รู้ว่าตัวเนี้ยสุดท้ายแล้วเราจะเป็นยังไงเราจะชอบใส่มันไหมอะไรยังไงตัวนี้ก็ยังไม่แน่ใจเลยแต่ก็เนี่ยนะเอามาให้ดูก่อน <laughs> เป็นกางเกงยีนตัวแรกแล้วก็ตัวเดียวที่สั่งมานะและสำหรับตัวสุดท้ายของในหมวดท่อนล่างของเรานะก็ตัวนี้เลยเป็นกางเกงคล้ายๆกางเกงสแล็กสีดำปกติเนี่ยแหละแต่ก็จะมี detail แล้วก็ลูกเล่นก็คือจะเป็นสายตรงนี้ไว้สำหรับให้เราผูกเป็นเอวได้ตัวนี้ก็คิดว่าซื้อมาเพื่อที่จะใส่ไปทำงานเลยนะแต่ก็ไม่รู้ว่าจะใส่ได้หรือไม่ได้ยังไงเดี๋ยวเราต้องไปลองดูอีกทีนึง ตัวสุดท้ายสำหรับในหมวดเสื้อผ้าของเรานั่นก็คือนี่เลยเป็นกางเกงออกกำลังกายสีดำแต่ว่าจะมี detail แล้วก็ลูกเล่นเล็กน้อยก็คือตรงบริเวณขาก็จะมีลายประมาณนี้นะไม่แน่ใจว่าในกล้องจะมองเห็นชัดมากน้อยแค่ไหนเนาะแล้วก็ตรงช่องตรงนี้ก็จะมีแบบเป็นช่องสำหรับใส่ของได้ด้วยเป็นกระเป๋าเล็กๆทั้งสองข้างเลยเรารู้สึกว่ามันก็น่ารักดีแล้วมันก็ดีนะเผื่อเราใส่อะไรเล็กๆไว้ตรงนี้ได้อะไรอย่างเงี้ยเศษเหรียญเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยเวลาไปฟิตเนสเนาะแล้วก็ความยาวเนี่ยก็น่าจะอยู่ประมาณ 4-5 ส่วน จบไปแล้วสำหรับในหมวดเสื้อผ้าของเราต่อมาเรามาในหมวด accessory กันบ้างอันนี้เราก็จัดมาในระดับหนึ่งเดี๋ยวเรามาเริ่มชิ้นแรกกันเลยดีกว่านั่นก็คือนี่เลยเป็นกระเป๋านะเดี๋ยวเราแกะให้ดูกันชัดๆเลยว่ามันจะเป็นยังไง
อันเนี้ยคือเป็นกระเป๋าที่เราเห็นว่าแบบเขาฮิตกันมากเลยในช่วงเนี้ยเราก็เลยอยากได้บ้างจังอะไรเงี้ยก็เลยลองสั่งมาดูไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง
นี่อย่างนี้เราคิดว่าถ้าแบบแต่งตัวใส่เสื้อสีขาวใส่กางเกงยีนแล้วก็สะพายกระเป๋าแบบนี้มันก็น่าจะดูน่ารักซึ่งมันก็ไม่ได้มีแค่นี้นะมันมีมุกตรงนี้ด้วยดูดีมากพอมีมุกแล้วเราสามารถเอามุกอะมาใส่แล้วก็ห้อยอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้กระเป๋าดูมีอะไรมากยิ่งขึ้นเดี๋ยวเราก็ต้องลองใช้ดูไม่รู้ว่าจะมีโอกาสได้ใช้มากน้อยแค่ไหนยังไงแต่ว่าราคามันก็โอเคอะเราก็เลยลองซื้อมาใช้ดูสำหรับใบนี้นะ accessory ในหมวดต่อไปนะนั่นก็คือนี่เลยตุ้มหู ตุ้มหูเนี่ยเป็นอย่างหนึ่งที่เราชอบมากๆแล้วเรารู้สึกว่า
มันเป็นเครื่องประดับที่เราต้องมีในการแต่งตัวออกไปข้างนอกแต่ละครั้งอย่างเงี้ยแล้วเราก็เป็นคนที่ชอบตุ้มหูอันใหญ่ๆนะเนี่ยเท่าที่ทุกคนเห็นก็คือจะต้องเป็นอันใหญ่ๆอย่างเงี้ยเล็กๆจะไม่ค่อยใส่แบบตุ้มหูติดหูอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยใส่แล้วก็ด้วยความที่ตุ้มหูที่ประเทศญี่ปุ่นเนี้ยราคาแพงมากคู่หนึ่งก็ตกประมาณ300 เยนยังไม่ได้บวกแวตนะ
แล้วพอเรามาเห็นตุ้มหูใน SHEIN เนี่ยเราก็เลยจัดมาเลยก็คือคู่แรกเป็นอันนี้เลยมีความน่ารักมากแล้วก็ราคาเนี่ยก็คือเป็นมิตรสุดๆราคาไม่ถึง100 เยนเราก็เลยรีบจัดมาทันที สำหรับอันต่อไปก็คืออันนี้เลยนะเป็นเซตน้องตุ้มหูมีทั้งหมด6คู่ด้วยกันแต่ว่าอันที่เราเล็งไว้ก็น่าจะเป็น2คู่ด้านล่างตรงนี้นะ อันด้านบนเนี้ยเราคิดว่าเราคงน่าจะไม่ค่อยมีโอกาสได้ใส่เพราะว่าเราเป็นคนไม่ค่อยชอบใส่ตุ้มหูที่มันแบบติดหูหรือว่าอันเล็กๆอะไรอย่างเงี้ย แต่พอมาคิดในเรื่องราคาแล้วอะมันก็คุ้มค่าเพราะว่าอย่างที่บอกไปตอนแรกนะว่าตุ้มหูคู่นึงของญี่ปุ่นน่ะก็คือตกที่300 เยนแล้วสำหรับอันเนี้ยเราได้มาตั้ง2ชิ้นแน่ถือว่าแบบ2ชิ้นคือ2ชิ้นที่เราใช้นะชัวร์ๆอย่างเงี้ยเราก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าแหละก็เลยจัดมาอ๋ออีกอย่างนึงก็คือรองเท้าทุกคนเราจัดรองเท้ามาแต่เป็นสิ่งที่แบบ เฮ้ยเราไม่รู้เลยว่ามันจะใส่ได้หรือเปล่าเพราะว่าไซส์อะมันวัดยากจริงๆนะสำหรับรองเท้าและรองเท้าที่เราจัดมานะก็คือนี่เลยเป็นทรงที่เรากำลังอยากได้อยู่พอดีแล้วเราก็เจอใน SHEIN เราก็เลยรีบจัดมาเลย
แต่เรากังวลเรื่องไซส์มากเพราะว่าไซส์เนี่ยไม่รู้ว่ามันจะเหมือนกันหรือเปล่าแล้วก็ในแต่ละรุ่นเนี่ยไซส์มันอาจจะต่างกันหรือเปล่าอันนี้คือเราก็ไม่แน่ใจเราก็เสี่ยงดวงสุดๆในการลองจัดมานะ
ซึ่งพอเราลองมาใส่แล้วปุ๊บเนี่ย มันหลวมกว่าเท้าเราไปนิดนึงแต่เราก็คิดว่าอะหลวมไปก็ยังดีกว่าเล็กไปเพราะว่าถ้าหลวมไปเนี่ยเราสามารถหาซื้อพื้นรองเท้าหรือว่าเอาอะไรมาเสริมให้มันใส่ได้อะไรอย่างเงี้ยนะต่อมาก็เป็นในหมวดของเคสโทรศัพท์กันบ้างเราสั่งมาทั้งหมด4ชิ้นด้วยกันนี่ซึ่งอันนี้นะก็คือเป็นเคสสีม่วงแล้วก็เป็นลายน้องเลมอน อีก3อันนะอันนี้ก็คือจะเป็นเคสปกติธรรมดาเป็นลายแบบนี้อีก2อันก็จะเป็นแบบนี้แต่แค่คนละสีนะซึ่งอันเนี้ยที่เราชอบเลยอ่ะมันมีความแบบ detail ที่น่ารักมุ้งมิ้งมากก็คือเป็นโซ่ๆแบบเนี้ยทุกคนคือมันทำเหมือนให้เราแบบถือโทรศัพท์ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ยแล้วมันมีความน่ารักอ่ะเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันชอบมันมีความน่ารักอ่ะก็เลยจัดมา2สีด้วยกันก็คือเป็นสีชมพูกับสีเทา ต่อไปก็คือจะเป็น ริงเหรอเราไม่รู้ว่าเรียกว่าอะไรที่มันจะเป็นกลมๆไว้ติดตรงด้านหลังเคสโทรศัพท์เพื่อให้เราถือโทรศัพท์ได้ง่ายขึ้นเงี้ยคือเราเป็นคนชอบใช้อันนี้มาก
แล้วก็ตอนนี้ที่แบบที่มีอยู่ทั้งหมดอะคือมันทั้งพังทั้งเสียไปหมดแล้ว แล้วก็เลยไม่รู้จะไปหาซื้อที่ไหน พอมาเจอใน SHEIN ปุ๊บ ก็ด้วยความที่แบบบ้ามากเข้าใจไหมเหมือนเก็บกดทุกคนคือมันหมดมันพังไปแล้วเราหาซื้อไม่ได้จนเรามาเจอใน SHEIN เราก็จัดมาเยอะมากก็คือมีทั้งหมด 1 2 3 4 5 6
6ชิ้นด้วยกันมีความน่ารักมากเดี๋ยวเราจะให้ดูผ่านๆทีละชิ้นนะทุกคนเป็นน้องสายรุ้ง แบบนี้เป็นโทนสีพาสเทลนะมีทั้งหมด3ชิ้นด้วยกันนี่ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นความมุ้งมิ้งวิ้งวิ้งนี่มี2สีด้วยกัน และหมวดสุดท้ายนั่นก็คือเคสใส่ AirPods ซึ่งเราสั่งมาทั้งหมด3เคสนะทุกคนเดี๋ยวเรามาเปิดให้ดูกันอันนี้คืออยากนำเสนอมากคืออันนี้น่ารักมากอยากได้มากก็คือเป็นเคส AirPods เป็นน้องเชอรี่สีใสแบบนี้นะแล้วก็มีที่ห้อยให้เป็นมุ้งมิ้งแบบนี้เป็นลายเชอรี่ และ2อันนะก็คือจะเป็นลายน้องกระบองเพชรแล้วก็เป็นน้องลายรูปโลก และนี่ก็คือของทั้งหมดที่เราช็อปมาจาก SHEIN ซึ่งพูดได้เลยว่าประทับใจมากไม่ผิดหวังเลยนะกับสิ่งที่ เราคิดไว้ในตอนแรกแล้วก็พอมาถึงแล้วเราเปิดดูเนี้ยถือว่าโอเค
คุณภาพก็ไม่ได้แย่จนน่าเกลียดจนเกินไปถือว่าโอเคเลยเหมาะสมกับราคา แล้วก็ดีไซน์ก็ถือว่าดีด้วย
สำหรับใครที่เป็นสายแฟชั่นสายช็อปสายชอบการแต่งตัวอะไรอย่างเงี้ยจะต้องเสียเงินอย่างแน่นอนทุกคนเพราะว่ามันน่ารักมากๆแล้วก็ราคาเนี่ยเป็นกันเองเป็นมิตรสุดๆแล้วบางทีเนี่ยเขาก็จะมีโปรโมชั่นในการลดราคาอีกด้วยหรือบางทีก็จะมีคูปองให้เราได้ใช้อีกด้วยนะสำหรับวันนี้เดี๋ยวเราไปก่อนแล้วกันเดี๋ยวเราขอเอาเสื้อผ้าที่เราซื้อมาทั้งหมดไปซักก่อนนะแล้วเดี๋ยวไงไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับใครที่เข้ามาดูแล้วก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ให้เราแล้วก็สำหรับใครที่เพิ่งมาดูใหม่ก็อย่าลืมช่วยกันกด subscribe ให้เราด้วยนะวันนี้ไปแล้วแล้วเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะทุกคนบ๊ายบาย
Wait a minute. Let